ที่บ้านนุ้ยไม่มีน้ำประปาใช้ค่ะ แล้วก็ไม่มีไฟ ก็รู้สึกสงสารแม่ค่ะ แล้วก็อยากช่วยแม่แบ่งเบาค่ะ
ช่วงโควิดแม่ก็หยุดอยู่บ้านน้องก็ไม่ได้ไปโรงเรียนร้านก็ปิดร้านแล้วก็แม่ไม่มีเงินตอนนั้นลำบากมากแม่ไม่มีเงินเลยแม่ต้องไปยืมเขามาจ่ายในครอบครัว
ป้าเปิดร้านขายขนมลา ตอนแรกก็ไปติดต่อมาว่าให้มาทอดลาเสร็จแล้วเขาก็มีหนี้สิน ไม่กล้ามา ป้าก็เลย ถ้างั้นป้าปิดหนี้ปิดหนี้ให้ มาไหมก็มาก็เลยปิดหนี้ให้ไป ก็อยากจะช่วยให้เขาได้มีงานทำด้วยและหนึ่งก็สงสารน้องบัวด้วยก็เลยช่วยไปแล้วก็ได้มาทอดลาให้ป้าพิษด้วย
พี่ซุปอยากให้น้องบัวทำขนมลาม้วน1ชิ้นลูก
ค่ะ
รอบนี้จะจับเวลานะลูก
ค่ะ
บัวลูก พอหนูเริ่มเทแป้งเวลาจะเดินเมื่อหนูวางขนมลาบนจานเวลาจะหยุดนะลูก
ค่ะ
เชิญครับ เวลาหยุดครับ 16.24 ครับเร็วขึ้นวิหนึ่ง ไหวไหมลูก
ไวค่ะ
ก็คือขอต่ำกว่า 15.24 นะลูกนะ
ค่ะ
พี่ป๋องครับ
ครับ
ตัวเลขสุดท้ายเป็นเลขคี่หรือเลขคู่ถ้าพี่ทายถูกพี่ได้กิน
ถ้าทายผิด
ทายผิดเป็นของพี่หอยครับ
โอเคเยี่ยม
เป็นเลขคู่
พี่ว่าเป็นเลขคู่นะครับถ้าหนูทำตรงนี้ได้นะลูกพี่ซุปจะขอผู้ใหญ่
ครับ
King Power ปลดหนี้ให้คุณแม่ 10,000 บาทลูก
ค่ะ
พร้อม ส่วนพี่ป๋องลุ้นเลขคู่นะครับตัวสุดท้ายนะครับ
เลขคู่ครับ
ผมเลขคี่ฮะ
น้องบัวเชิญลูก จับเวลาครับ ปุ๊บ 13.36 ครับ มีสองเรื่องนะครับ
ครับ
เรื่องแรกคือลงท้ายด้วยเลขคู่พี่ป๋องได้กินครับ
เย้ขอบคุณครับ
และเรื่องที่สองความฝันหนูสำเร็จลูกผู้ใหญ่
ค่ะ
King Power ปลดหนี้คุณแม่ 10,000 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้พี่ป๋องก่อนให้พี่ป๋องก่อน
ขอบคุณครับ
ไม่ทำแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งเกมครับ มีความฝันอีกสิ่งหนึ่งที่จริงๆน้องบัวอยากได้แต่ว่าเขาอยากช่วยปลดหนี้ให้คุณแม่ก่อนความฝันเรื่องประตูที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ที่บ้านหนูประตูเป็นยังไงลูก
ประตูไม่มีค่ะแบบไม่มี
เฮ้ย
แล้วหนูใช้อะไรกัน
ใช้ผ้าค่ะใช้ผ้ายาวๆกันค่ะ
โอ้
อันนี้ลูก
ค่ะ
อ๋อมีแต่กรอบ
อ๋องี้แสดงว่ามันก็ไม่สามารถป้องกันคนเดินเข้าบ้านได้มันล็อกไม่ได้ถ้าหนูทำโจทย์ได้สำเร็จเดี๋ยวเราจะมีงบประมาณให้หนูไปทำประตูบ้าน
ค่ะ
เราทดสอบความแม่นยำ น้องบัวลูกหนูต้องแม่นยำมากจากจุดเริ่มต้นหนูต้องลากเส้นไปตามเนี่ยลูกให้มือมั่นคง แล้วถึงเส้นชัยโดยที่เส้นขนมลาต้องไม่หลุดไปข้างนอก ถ้าไม่หลุดเลยเดินตามเส้นนี้ได้ภายในเวลา30วินาที ทำได้สำเร็จ
ค่ะ
หนูจะได้ประตูบ้านลูก
ค่ะ
มาลูก
เฮ้ย
ตรงนี้จะยากนะครับ
เอ้ย เอ้ยมือหยัดเอ้ยเอ้ย
ดีลูก เวลาเหลือเยอะลูกสบายๆ
โอ้ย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 เอ้ยได้เอ้ยอย่าเลยนิดเดียว
เลยลูกใจเย็น
เอ้ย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 โอ้โห
เหลือ10วิลูก
ระวังไม่ต้องรีบลงไม่ต้องรีบลงช้าช้าช้าถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วลูกถึงแล้ว
เอ้ย
เกินเส้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราขอตรวจสอบครับ ตอนนี้หนูว่างไหมลูก
ว่างค่ะ
หนูมีธุระอะไรไหม
ไม่ค่ะ
หนูช่วยตรวจสอบหน่อยว่ามีตรงไหนเกินไหมลูกเชิญเลยครับ
อันนี้ ตรวจสอบให้ละเอียดนะ
ตรงนี้เนี่ยในมุมมองกรรมการเนี่ยมันยังถือว่าล้นนิดหนึ่งไหมลูก
ค่ะ
ล้นนิดหนึ่ง โอเคดูต่อลูก
อยากจะให้รางวัลเขาจังเลยอ่ะ
จุดไหนที่น่ากังวลไหมลูก
อยากจะให้รางวัลเขาจังเลย
จุดนี้ค่ะ
จุดนี้มันยังไงลูก
มันออกไป
มันออกไปเราตั้งใจไหม โอเค มีตรงไหนที่หนูกังวลอีกไหมลูก ตรงนี้เหรอลูกปึ๊บ ถือว่าผ่านไหมลูกภารกิจนี้
ผ่านค่ะ
ท่านผู้การครับโดยรวมภารกิจนี้ผ่านไหมครับ
ครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากลูกทีมงานครับเชิญครับ ท่านผู้การครับความฝันที่พาน้องบัวมาซูเปอร์10ก็คือปลดหนี้ให้คุณแม่ 10,000 บาทซึ่งปลดหนี้ได้แล้วแล้วก็อีกหนึ่งความฝันที่น้องไม่ได้ขอแต่ทีมงานอยากให้ก็คือประตูบ้านประตูบ้านเนี่ยทุนในการสร้างน่าจะ 3,000 กว่าผู้ใหญ่ King Power มอบประตูใหม่ให้มูลค่า 5,000 บาทจาก King Power ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ได้ทุนปลดหนี้ 10,000 นะลูก ได้ประตูบ้านใหม่อีก 5,000 บาท และผู้ใหญ่ King Power มองว่าการศึกษาสำคัญมากต่ออนาคตของหนูนะลูก
ค่ะ
ท่านทราบแล้วว่าหนูเป็นเด็กที่ควรได้รับโอกาสลูก ท่านอยากเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้หนูนะลูกนะ ท่านมอบทุนการศึกษาเพิ่มเติมให้อีก 10,000 บาทลูก
ขอบคุณมากนะ
รวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power 25,000 บาทจาก King Power ครับ
ค่ะ
บัวลูก
จากบ้านที่ไม่มีประตูและใช้เพียงผ้ากั้นไว้ นับจากนี้เป็นต้นไป น้องบัวและครอบครัวจะได้ประตูบ้านใหม่ที่ปลอดภัย และอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ด้วยแรงกายแรงใจของน้องบัว ผู้มีความกตัญญูเต็มหัวใจ รายการซุปเปอร์เทนขอแสดงความยินดีกับน้องบัวด้วยนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ King Power ที่ให้ทุนมาปลดหนี้ให้แม่และให้ซื้อประตู แล้วก็ที่นี่พอจะได้นอนหลับฝันดี และไม่ต้องกลัวโจรขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับมีข่าวดีประจำปีจากมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาสำหรับน้องๆที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับทางมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาได้มอบโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆที่ต้องการเรียนต่อชั้นม.1 ม.4 หรือปวช 1 ซึ่งมีมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับโดยน้องๆที่สนใจสามารถส่งใบสมัครขอรับทุนการศึกษาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับโดยติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์และเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้หรือติดตามรายละเอียดได้ที่เพจซุปเปอร์10ซุปเปอร์จิ๋วนะครับ ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ